มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูอีหยังแหน่มีสามเมนูเนาะยายจันสิเฮ็ดให้กินมีเมนูหยังยายจันอันดับแรก
หนูนา
หนูนาเฮ็ดอีหยัง
ขัว
แม่สิขัว
ใส่ผักสมขม
ใส่ผักสิขัวใส่
เป็นละ
นี่บ่ ป๊าดแต่แซ่บแท้อีแม่
อืม อืม
บาดนี้เมนูที่สองให้หยังเออ
เขียดจะน่าเขียดกะค้ำเขียดอันอีอ้อ
แม่สิเฮ็ดอีหยังอ่อมบ่
ออมใส่ผักกันสมลงคมคือกัน
อ่อม เออแล้วก็เมนูที่สามของเฮาคือ
ตำบักหุ่ง
<laughs> นี่เด้อโอ้เป็นตาแซ่บคักยายจันเด้อมื้อนี้เซฟเด้อนี่เซฟเฮ็ด
นี่ละตำบักหุ่ง
ใส่บักเคียๆเออ
ใส่บักเขีย
นี่ไปลงมือเฮ็ดเลยอีแม
ๆอื่มแล้วเก็บเลย
อืม นี่ อันนี้แม่อันตำพริกใส่อันอิหยังเกาะหัวคิงไค
ใส่ผักตะไคร้
ตะไคร้หัวคิงไคว่าซั่นเออ
อืม
เฮาสิเฮ็ดจั่งใดอันโอ้ยหม้อเจ้าคือสีดำงามอำลำเด้ยายจัน
เอากระสีงามน่ะเนาะเฮ็ดสีงามเนาะ
หม้อแหม
เอาก็เอาสีไงกะเลยตัวละงามเด้อล่ะ
โอ้ นี่ล่ะงามแล้ว สีหม้อธรรมชาติมากเลยว่ะ ใส่หยังน้อ
เอาก็ใส่ชูรส
ผง ผงนัวนะคะ
ผงนัว
อืม ใส่ผงนัวเข้าไป
อืม
ใส่เยอะๆไปเลยสิได้แซ่บ
ไม่ใส่หลาย กินบ่ได้เด้อค่ะ
ใส่เกียร์นะคะ เกียร์ ใส่เกียร์แล้วก็ขับรถไปเลย ใส่เกียร์
อืม
ใส่ปลาแดก
ปลาแดกปลาร้า
ปลาร้าปลาแดกนี่นะคะ
อืม
โอ้เป็นตาแซ่บ
ฮ้อน
โอ้ยฟดลวงๆๆๆตาแซ่บ
หัวหอม
อืม ใส่หัวหอมเข้าไป ใส่อืม
พริกหลอ
โอ้ บักพริกหลอ ตำบักพริกใส่บ่พอตำบักพริกหลอพร้อมนะคะ พระเอกของเราคือ เขียด เขียดจะนา
อืม เขียดจะนาเขียดอีอ๋อ
แม่นบ่ อะไรคือเขียดอีออวะ เขียดจะนาขาคำขาอะไรก็ว่ากันไปโอเค นี่แล้วก็คน
อืม
คนเข้าหากัน
อืม
ใส่ผัก
ผักกาดก่อน
ใส่ผักกาด
อืมมันเปื่อย
อืม ใส่ผักกาดให้มันเปื่อยก่อนแม่นบ่
อืม
อืม โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ ฟดลวงๆเลย แล้วเราก็คนคน
หม้อ หม้อดำแต่ทั้งนอกหรอกทั้งในมันขาว
งามงามหม้อน่ะงามคัก อืม
อืม
เรือนก็งาม
<laughs>
โอ้ย ฟดเป็นตาแซ่บคัก เบิ่ง เหล้านะคะ เอาใส่ข้าวคั่วก่อนผักบ่แม่
ใส่ก่อนยังใส่น้ำก้นอันนั้น
อันนี้ข้าวคั่ว พู้นน่ะ ใส่เข้าไปเลยแซ่บๆ เป็นตาแซ่บแท้ว่ะ อื้อ หอม
อืม
ข้าวคั่วนี่ยายจันตำเองเดะ
อืม
อั่น ชูรสเฮ็ดกับข้าวมันบ่เป็นหยัง เขาว่าใส่เข้าไปหลายหลายโลดว่าซั้น
<laughs>
<laughs> หัวมันบ่โปกดอก มันแค่โลน อืมตาแซ่บ
ปลูกก็ปลูกแล้วแต่ว่าผู้ลางคนก็ปวดขาเนาะ
อืม ตาแซ่บแท้แม่
อืม
เจ้าบ่ทันได้ใส่เครื่องปรุงแม่นบ่
ใช่แล้ว
ลูกอีไม้คักเด้อ ซิมเบิ่งสักหน่อย อู้ย แซ่บบ่
อืม
เติมน้ำปลา เติมหยังอีกบ่อู้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
ใส่ผัก
อืม อืมตามด้วยผัก อีกรอบหนึ่งนะคะ ขวดนะ เป็นตาแซ่บ
ผักแซ่บ
แซ่บผักนัวเด้นี่แม่
อืม มา
เขาเอิ้นว่าผงนัวอู้ตักขึ้นถ้วยเลยฟึบนี่อื้อหือ
ปึ๊บเนี่ย นี่
อ้วน
แซ่บตัวบาดนี่
ปึ๊บเป็นตาแซ่บแท้ยายจัน
อืมเอาอีกบ่
อ่าพอ พอแล้วพอแล้ว
เอาผักนำ
อ่าผักน้ำพุ่นน่ะ
อืม ใช่บาดนี่
อืม
อ่อมเขียด
<laughs> ออมเขียดอันอิหยังนี่ออมเขียดจะนะ
<laughs> เขียดจะนะเขียดอีอ้ออืม
เออนี่เอาไปให้ลูกสาวกินบ่
อะไร
<laughs> ไอ้เป้มามันสิเฮ็ดจั่งใดแม่น่ะแม่ถ้าเบิ่งหน้ามันเด้อลุงสิถ่ายหน้ามัน <laughs> กินเป็นบ่น้อ ไปเฮาหิวแล้ว อืม เนี่ย กินเป็นบ่ ออมหยังออมเขียด <laughs> นี่ เดี๋ยวไปจังกินเด้อเออน่ะน่ะน่ะ